สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ กะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งตัวเลขอยู่ใบบักนาวดู เพื่อนๆเห็นเป็นตัวใดค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะถ่ายคลิปแนวทางพี่จุกมาฝากกันมันเลี้ยวเห็นใบบักนาวค่ะพี่น้อง อันนี้บักนาวต้นบักนาวด้วยจ้ะ มันบงมันมากัดใบมันเป็นตัวเลขหยังค่ะพี่น้องค่ะยายวันว่าเลข5แล้วก็เลข3เป็น5เป็น3นี่ค่ะเลขอยู่ตัวข้างบนนี่เป็น3เป็น1บ่ ตัวเลขได้กับคอมเมนต์บอกได้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางเด็ดๆนะคะแม่นๆมาเบิ่งเลข ของพี่จุกกันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะเลขแนวทางพี่จุก เลขชุด3ตัวนี้ มันให้เด่น4เลขชุด2ตัวมันให้เด่น3เด้อค่ะพี่น้องค่ะ3003เลขนายกคนใหม่ รู้สึกว่าสิปิดลับกัน ตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะสำหรับเลข นายกคนที่30ของประเทศไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดังซะเหลือเกินถ้าออกเลขนี้ก็ ผู้ใดซื้อทันก็ทันผู้ใดซื้อบ่ทันก็ อดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อนะคะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นแนวทางพี่จุกค่ะพี่น้องค่ะนี่ชุด3ตัว แนวทางพี่จุกนะจ๊ะ งวดประจำวันที่1เดือนกันยายนพ.ศ. 2566 อันนี้ชุด2ตัวนะจ๊ะ ชุด2ตัวเด่น3 30 37 36แล้วก็34เลขชุด3ตัวเด่น4 42 45 47แล้วก็48เลขไม่ชนจ้ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นอยู่ ใบบางหน้าเมื่อกี้นี่ก็สิมี3มี7หรือสิเป็น37บ่พี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเห็นตัวใดมักตัวใดก็คอมเมนต์บอกนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปเบิ่งใบบางนาวอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง หรือสิเป็น 37 ป่ะพี่น้องค่ะ 5 ยายวันเห็นเป็น 555 บ่ค่ะ เป็นหวยออกวันศุกร์ 5 หยังน้อนี่ 52 บ่ 53 บ่ ข้างล่างนี่ก็สิเป็น 57 ค่ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้คล้ายๆ 57 ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆ เห็นเป็นตัวใดวะ นี่ ยายวันว่าเป็น 57 ตัวใดเนาะจ้ะ ตัวใดเนาะ บังเอิญก็มาเห็นใบบักนาวค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขออกอยู่ใบบักนาวนี่ก็สิได้หาผ้าสามสีมาผูกแล้วบักนาวนี่ เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจบคลิป แนวทางของพี่จุกนะจ๊ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เลขก็มีอยู่ทั้งเลขพี่จุกทั้งใบบักนาวเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ โชคดีจ้า